ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับ กับเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับเซิร์ฟเวอร์ ห้าสามหก นะครับ สายฟรีนะในวันที่ สิบสี่ นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับทุกคน พรุ่งนี้ก็น่าจะรีแล้วนะ พรุ่งนี้ก็เป็นอ่าเซิร์ฟเวอร์ ห้าสามแปด นะครับ ที่จะเปิดใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนย้ายไปเยอะหรือเปล่านะ ก็ ใครที่อ่าเล่นเซิร์ฟนี้ยาวๆก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ใครที่เล่นเซิร์ฟนี้นะ ก็ อ่า เสียงก็จะมาเป็นปกติแล้วนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟไทยนะครับ อัดในคอมได้นะครับทุกคนเออ ก็อัดในคอมได้นะครับ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ Japan ก็ยังได้อัดในมือถือนะครับ เสียงโคตรแปลกเลยนะครับ ผม <laughs> อ่าตอนตัดคลิปนะครับ ไปฟังดูนะครับ โอ้โห นี่เสียงเราเหรอวะ <laughs> เออ ก็อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อ่าใครที่ กดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกดให้ผมด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาอ่าอัปเดตพลังนั่นแหละทุกคนก็อัปเดตเหมือนเดิมนะ ก็วันที่อ่าสิบ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันที่สิบสี่ปะวันที่สิบสี่นะ ก็อ่าเล่นยังไงนะ แล้วก็ อ่ามันจะมีอะไรมาใหม่นะ เออ วันนี้มีอะไรมาใหม่นะครับ ในวันที่สิบสี่นะครับทุกคน ก็อ่ามาดูอ่าอันดับพลังก่อนเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมเอ้ยไม่ใช่อันดับพลังดีพลังนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สี่แสนอ่าหกหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับทุกคน ก็ตอนนี้เป็นเลเวลห้าสิบเจ็ดนะครับ ก็น่าจะห้าสิบแปดอย่างอ่าแน่นอนนะครับทุกคน ก็ตอนนี้คนกดไลค์ก็ห้าสิบเจ็ดนะครับ ก็ใครที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ฝากทุกคนมากดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นอ่าการขอบพระคุณมากๆนะ เออ ก็อ่ามาดูอันดับพลังนะครับ อันดับพลังตอนนี้อยู่อันดับที่หกนะครับ ก็ไม่ไปไหนนะ เออ ไม่ไปไหนจริงๆนะ ก็อยู่แค่แถบอ่าแถบๆนี้แหละทุกคน ก็อยู่อันดับที่หกนะ คนอื่นเวลห้าสิบแปดกันหมดแล้วปะเนี่ย คนอื่นเขาอัพดาวม่วงกันหมดแล้วนะ คนนี้ขายพันสองนะครับ โอ้โห กลัว กลัว ไอ้นี่มาแน่เลย อ่า พี่แจ๊บมาแน่เลย ไม่ก็อ่าคุณกายนะ อาจจะมานะ ผ่านด่านอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับ ก็ตัวละครสุดเก่งอยู่อันดับที่สิบสองนะครับ แล้วก็กิลก็ยังอันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวอ่าเข้ามาให้ดูนะครับว่าเป็นสายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีการเติมอะไรทั้งนั้นนะสำหรับอ่า ไอ ดี นี้นะ ก็มาดูที่อ่าเฮาส์นะครับ เพราะว่ามีอะไรใหม่นะสำหรับวันนี้นะ อ่า เข้ามาห้องวิจัยนะครับผม ห้องวิจัยเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมเป๊ะๆ เหมือนเดิมเป๊ะๆนะ ไม่ไม่ต้องดูก็ได้นะ ฝึกฝนนะครับ มีโรงยิมขั้นสูงนะ ขั้นสูงนะ ก็เปิดมานะครับ ก็แนะนำให้ทุกคนกดหนึ่งเหมือนเดิมนะ กดทีละหนึ่งนะครับทุกคน แล้วก็กดครั้งแรกนะครับ ก็คือครั้งแรกเลยนะ ก็คือเปิดมาครั้งแรกให้กดสิบนะครับ แล้วก็ค่อยกดหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับอ่า อ่าฝึกฝนนะ อ่า แล้วก็มาดู figure นะครับ figure ก็เหมือนเดิมทุกคนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เหมือนรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะครับ เออ <laughs> รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเฉยเลย ก็ผมนึกว่ามาวันนี้นะสำหรับกิจกรรมอ่าดาวม่วงนะครับ ก็จริงๆน่าจะมาพรุ่งนี้ป่ะ อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือว่า <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะมาวันไหนนะ ก็ผมก็รออยู่นะครับ ปกติมัน เหมือนวันสอง สองวันนะ แต่ เหมือนตอนนี้ทำไมมันนานจังเลย เออ มันนาน มันนาน นานมากๆนะ เออ ก็มาดูอ่าตรงนี้นะครับ ซื้ออ่าพลังงานนะครับ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะ แล้วก็ตรงนี้ซื้อสองครั้งเหมือนเดิมนะครับ ส่วนอ่าเพชรผมก็เอาไปซื้อตัวนำนะ เหลือแค่สิบตัวนะครับ ตอนอ่าตอนนี้นะ ก็อ่าตรงนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่า อ่าเพชรไม่พอนะ ถ้าเพชรเหลือๆผมก็น่าจะซื้อนะสำหรับอ่าตรงนั้นนะครับ อ่ามาดูที่กิวนะครับ กิว กิวก็อ่าน่าจะเหมือนเดิมแบบเป๊ะๆเด๊ะๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นเคย อ้าว อ่าเตะจานนิกเหรอจานเตะจานนิกออกเหรอ เหมือนจานนิกก็ตัวตึงนี่ ก็กิวว่างหนึ่งที่นะครับ ก็ใครที่อยากเข้ามาก็สามารถ อ่าเข้ามาได้นะครับทุกคน อ่า แล้วก็วันนี้ก็แจกกระบองเหล็กนะครับทุกคน แล้วก็ อ่า มีการ อ่า พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้นะจะเปิดสัปดาห์ที่สองนะ วันนี้ก็แจกตัวโกงแบบระดับ เอส เอส อาร์ นะ กระบองเหล็กนะ เอามาก็ <laughs> ไม่เล่นเหมือนเดิมนะ เออ ไม่ปั้นเหมือนเดิมนะครับสำหรับ อ่า กระบองเหล็กนะ อ่า อยู่ไหนเนี่ย แถวนี้แหละทุกคน กระบองเหล็กอยู่ไหน กระบองเหล็ก อ้าว ตามัว ตาลาย ไม่เห็นอะไรละ easy นี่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  เจ้ากระบองเหล็กนะก็
鬼でも竜でも俺はいけるぜ。
ไม่ได้ปั้นมาร่วมทีมนะสำหรับกระบองเหล็กนะ อ่า มาดูอันดับ พี วี พี เอ้ย ตรงนี้ยังไม่ได้ตีนะ มาดูอันดับ พี วี พี นะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสี่ นะครับ เพราะว่าวันนี้มันสอบขึ้น rank Diamond นะครับทุกคน เออ ผมก็ไม่รีบดันนะครับ เพราะว่าจะเก็บเพชรไว้ซื้อตั๋วดำนะครับ ก็ อ่า ค่อนข้างที่จะไม่รีบ <laughs> ค่อยเป็นค่อยไปนะ แล้วก็มี อ่า ตรงนี้เปิด สิบหก เหมือนเดิมนะ แล้วก็ตรงนี้ เอ้ย มีตัวแดง หก โอเค อ่า มีกิจกรรมนี่ กิจกรรม อ่า Diamond นะครับ ก็จะได้ อ่า ของม่วงนะครับ ตอน ขึ้นเราขึ้น top สิบนะ เออ อ่า พูดผิดพูดถูกแล้วนะ แล้วก็มี อ่า เอ้ย อันนี้หมานี่ว่ะ เอ้ย ตรงนี้ เออ ตรงนี้นะ ขึ้น top หนึ่งนะครับ ได้กรอบนะ ขึ้น top สามได้ อ่า ตรานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะสำคัญนะครับ ก็คืออันดับห้านะครับ ตรงนี้ต้องขึ้นให้ได้นะทุกคน ถึงจะไม่ได้ขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ แต่ต้องขึ้นอันดับห้าให้ได้นะ ก็ได้ของมาอัพพลังนะครับ ตรงนี้ก็อัพได้แล้วนะ เออ ปึ๊บ ปึ๊บไม่มีอะไรแล้วนะตรงสำหรับอ่าตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ดูอ่าดูโฆษณาก็ดูเอาเพชรเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเหมือนเหมือนเดิมแหละทุกคนเออฟาร์มตัวที่แบกอ่าทีมของทุกคนนะครับ ผมก็ฟาร์มเป็นโซนิกนะ เพราะว่าจะรีบเอาโซนิกขึ้นห้าดาวนะครับทุกคนเออสำหรับอ่า ไอ ดี ผมนะ
趣味でヒーローをや
รีบไง รีบขึ้นห้าดาวไง ก็พลังก็จะประมาณนี้แหละทุกคนก็ไม่ได้อ่าค่อยอัพอะไรนะ เพราะว่าดูโกมี สี่พันสามร้อย นะเพชรห้าสิบหกนะ ดูพลังงานมีสองของม่วงมีสิบห้าโอ้โห สภาพจัดนะทุกคนเออสภาพจัดจริง ก็อ่าวันนี้อ่าผมจะมา
C 級から出直したらどうかしら。
เอาอันนี้นะ จริง ๆมันก็ผมก็เล่น combo นี้มานานแล้วนะสำหรับอ่าทัตสึมากินะ แล้วก็วัคซีนแมนนะครับ combo นรกนะ combo อ่าสนามพลังนะครับสองตัวนี้ก็คือ
私は人間どもが環境汚染を繰り返す。
combo กันได้ดีมากๆนะครับ ทุกคนอ่าสำหรับสองตัวนี้นะก็อ่าจริง ๆ มันก็อยู่ในทีมผมนานแล้วนะกับไอ้สองตัวนี้นะ ก็วันนี้จะมาพามาดู combo แบบตึงๆเลยนะทุกคนก็เน้นๆเลยนะ ในคลิปนี้นะ เพราะว่าอัปเดตมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตไง เออ มา มาตอบคำถามกันนะครับ มีมีใครไอ้มีใคร อ่า ถามปะเนี่ย อันนี้ตีผมออกช่องหน่อยครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดนะ อ่า มุดอะไรนะ ไม่ไลฟ์หรอพี่ อ๋อ อันนี้วันที่ยี่สิบหก พูดนานอยู่นะ เราไม่ได้ตอบเลย อ่า วันที่ห้านะครับ อยากโดนตบออกคลิปนะครับ พอดีปรับทีมทดสอบทีม โอเคครับ ก็พอๆกันเลยนะสำหรับเลเวลนะครับ ผมห่างเขาเลเวลหนึ่งนะตอนนี้นะ เขามีซุยริวนะครับ แล้วก็โซนิกฝั่งเขาได้เปิดก่อนนะครับ ฝั่งสีเงานะ ก็ซุยริวจะ combo กับอ่าโซนิกนะครับ อ่า เพราะว่าซุยริวถ้ามีเกาะอะไรแบบนี้นะ มันจะติแรงขึ้นป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะมีอาการชาร์จ damage นะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะนะ เออ แล้วก็โซนิกฝั่งผมนะครับ ได้ฝั่งสีเงาไปนะครับ เอ้ย อ๋อ ใช่ละ แล้วก็กระบองเหล็กหวดมานะครับ แล้วก็ติดสนามพลังระเบิด ปั๊ม เออ กีฟูนอนเท้งๆเลยนะ แล้วก็ โอ้โห ควรเอาตัวนี้ออกนะ อ่า อะไรนะ ตัวอะไรแล้ววะเนี่ยซุยริว เออ ซุยริวออกแทนกระบองเหล็กนะ เพราะว่าซุยริวน่าจะทำ damage ได้ดีกว่านะ เออ แล้วก็โซนิกฝั่งเขาติดสนามพลังแล้วก็ระเบิดนะ แล้วก็ฟูยุไคผมฮินาเตะไปนะครับ ยกหินทำลายฟ้าไป นอนเท้งๆนะ แล้วก็ฝั่งสีเงาไปอีกรอบนะครับ นอนเท้งๆเหมือนกันนะ เออ อ่า มีใครอีก คนนี้ อ่า อยากโดนตบออกคลิปค่ะ เอ้ย ผู้หญิงปะเนี่ย ผู้หญิงจริงปะเนี่ย ขายเจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ มาเอา มาเอา เอ้ย มีแต่คนจะขายดี easy หมดละ เขาจะหนีไปเล่น อ่า เซิร์ฟอื่นกันหมดแล้วนะ แล้วก็เป็นมูเมงเรเดอร์นะครับ buff ให้ อ่า ทัตสึมากิของผมนะ แล้วก็ทัตสึมากิของเขาได้เปิดก่อนนะครับ ulti มาปุ้ม สองแสนเก้าหมื่น damage นะครับ โอ้โห แรงอยู่นะ แล้วก็ทัตสึมากิสายแท้งของผมนะ อ่า ของ เอช พี ล้วนนะ ก็ สามแสนเก้าหมื่น damage นะ แล้วก็โซนิกได้ตีธรรมดามานะ แล้วบลึ้ม ระเบิด เออ ฝั่งสี่เงาไปใส่ อ่า เจนอสนะครับ แล้วก็ฟินิกแมนติดสนามพลังไป ระเบิด แล้วก็อ่าวัคซีนแมนตีธรรมดาไว้ระเบิดเออเหลือทัตสึมากินะน่าจะไหวซิลอยู่แล้วนะ แล้วก็เป็นมูเมงเรเดอร์นะครับ buff ให้อ่าทัตสึมากินะแล้วก็แต่ว่าทัตสึมากิเขาเร็วกว่านะเขาก็ได้เปิดก่อนนะครับฟูยุไคไปนะปรือปั้มสามแสน damage นะแล้วก็อ่าทัตสึมากิฝั่งผมก็ได้เปิดส่วนคืนกลับไปปึ้มห้าหมื่น damage นะแล้วก็ฝั่งสี่เงาไป ปับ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 โอ้โหเกือบสู้เขาไม่ได้นะเนี่ยเออ เฮ้ยเขาก็เลเวลทันอยู่นี่ว่าเออพลังเขาก็ เฮ้ยเยอะกว่าเราอีกปะเนี่ย พลังเราเท่าไหร่วะนะ <laughs> จำไม่ได้นะคนนี้ออก เอาเอาออกคลิปหน่อยสิจัดไปครับผม ก็ทุกคนจะสังเกตเห็นนะอ่าในการ combo ของทัตสึมากิกับวัคซีนแมนนะมันจะระเบิดนะถ้าใครเล่นอ่า เกมนี้อยู่แล้วนะก็น่าจะรู้โอ้โหเดี๋ยวเป่าหาย โอเค เป่าหายรู้เรื่องแล้วก็มูมิงเรเดอร์ buff ให้ทัตสึมากินะครับ โอ้ทัตสึมากิยังไม่ได้ออกเลยนะก็โดนฝั่งสีเงาไปนะแล้วก็ทัตสึมากิได้ออกแล้วนะฟูยุไคไปนะครับผมเลือดหินทำลายฟ้าสามแสนเจ็ดหมื่น damage นะแล้วก็เป็นโกเกสึนะอุ้ยโอ้โหตายก่อน เรียบร้อยถ้าตายก่อนแบบนี้น่าจะไม่ไหวเออ ฮิวเลือดมาเออฮิวเลือดมา ซอมบี้แมนสบันแคนฮิวเลือดโอเค รู้เหลืองรู้เหลือง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมทัตสึมากิ ulti มาทัตโซนิก เดี๋ยวตายเลยปะเนี่ยอย่าเพิ่งตายได้ไหมเฮือ โอ้โหฟูบุกิอาวุธสามดาวนี่มันแรงจริงนะมันแรงจริงๆเออขอตัวดีๆ คนนี้ก็พอเด็กกับซอมบี้แมนนี่อ่าน่าจะตอบไปแล้วตีผมหน่อยครับ เอฟ ซี จัดไปครับผมน่าจะโดนอ่าทัตสึมากิผมเป่าหายนะ อ่าสำหรับอ่าคนนี้นะ อ่าทัตสึมากิเอาเดี๋ยวฟูยุไคไปทัตสึมากิทัตสึมากิก็ เลื่อนหินทำลายฟ้าไปเลื่อนตึกทำลายฟ้าแล้วปึ้มสามแสนเก้าหมื่น damage โอเคเอาซูเปอร์ดักไซไม่ติดไอ้นี่เลยเหรอ ที่ผมออกคลิปเอ้ยอันนี้วันที่สี่วันที่สี่แล้ว อ่าพี่ครับทำคลิปอยู่หรออันนี้วันที่สี่นะ เอ็ม วี พี ต้องทำไงอ่าให้หน่อย อ่ามาใน stream นะครับคุณปัดโตไซแล้วก็บอกนะว่ามีตัวอะไรบ้างนะเพราะว่าอ่าดูในนี้มันไม่รู้นะว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะครับผม มีเหลือไอ้มียังมีอีกปะเนี่ยเราก็ต้อง อาหาดูทุกคนนะเดี๋ยวจะพลาดไปอีกนะ ปึ๊บ คุณวัน อ่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด โอ้น่าจะไม่มีแล้วปะเนี่ย ก็น่าจะนานแล้วนะ อันนี้ก็ไม่มี เอฟ ซี ซี ขอบคุณครับที่แนะนำเออวันนี้ล่ะ อยากออกคลิปครับอืมตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเลยเหรอน่าจะออกไปแล้ว พี่ครับรับเพื่อนผมหน่อยได้ไหมแอดมาปะเนี่ย จี โฟร์ ดีไหมครับไม่ดีครับ จี โฟร์ นะไว้แค่ตีบอสนะตีผมออกคลิปหน่อยครับไป Let's go ก็เป็นอ่ามูเมงไรเดอร์ buff ให้ทัตสึมากินะอย่างแน่นอนแล้วก็ทัตสึมากิก็ได้เปิดก่อนนะฟูยุไคไปนะครับปึ้มสี่แสนสองหมื่น damage นะนอนเท้งเต้งกันหมดแล้วนะเหลือแค่มูเมงไรเดอร์ก็โดนฝั่งสีเงานอนเท้งเต้งเหมือนกันนะครับเออ ตึงๆคือลือเต็มคาราเบล เอ่อคนนี้ระหว่างกาโร่และโซนิกผมควรปั้นตัวไหนดีครับปั้นควบคู่กันไปเลยนะ อ่ากาโร่กับโซนิกนะปั้นทั้งสองตัวนะครับกระทืบผมหน่อยครับจัดไปครับผม ได้เสมอถ้าถ้าเธอต้องการ ก็เป็นอ่ามูเมงไรเดอร์ buff ให้ทัตสึมากินะเอาแต่โซนิกเขาเร็วกว่านะอ่าฝั่งสีเงามาใส่นะแล้วก็มูเมงไรเดอร์ buff ให้ทัตสึมากินะเร็วกว่าปะเนี่ยโอ้โหโดนโดนนำนะแล้วก็คุกิสึได้ติเตะธรรมดานะเพราะว่าเมื่อกี้โซนิกปาดมาไม่ติดคีนะแล้วก็ไปสามแสนหกหมื่น damage นะทุกคนแล้วก็โซนิกฝั่งสีเงาใส่มูเมงไรเดอร์นอนเท้งเต้งปะเนี่ยหรือว่าติดไม่ย่อท้อแต่ก็นอนเท้งเต้งไปนะ อ่าแล้วก็วัคซีนแมนตีธรรมดาไป ซอมบี้แมนก็ยิงธรรมดาไปเหมือนกันแล้วก็ติดสนามพลังระเบิดดูดูระเบิดโคตรแรงนะ combo อ่าทัตสึมากิกับอ่า ตัวอะไรนะวัคซีนแมนเออ แล้วก็โซนิกตายเออระเบิดไปแล้วก็ ทัตสึมากิยกหินทำลายฟ้าไปอีกรอบนะ บึ้ม เอ้ยนอนเท้งเต้งเลย คนนี้ล่ะ อ่าจานน็อต อืมไม่มีแล้วป่ะเนี่ยที่ผมออกคลิปหน่อยครับพี่ผมอยาก อ่ะ อ๋อนี่โซนิกเอ้ยไม่ได้ไม่ใช่โซนิกดิแฟตประกายแสงนะเออโคตรตึงโคตรอยากได้เลยนะแล้วก็เป็นมูเมงเรเดอร์ของผมนะครับ buff ให้ทัตสึมากิเหมือนเดิมนะแล้วก็ทัตสึมากิฟูโยไคนะครับยกหินยกตึกทำลายฟ้าปึ้มนอนเท้งเต้งกันหมดเลยนะอุ้ยโซเอ้ยไม่ใช่แฟตโคตรถึกเลยนะ ปกติเขาเลเวลตามเยอะขนาดนี้เขาน่าจะโดนทีเดียวหายเลยนะ พี่รับเพื่อนผมหน่อย add มา add ถ้า add มาเดี๋ยวพี่รับนะครับผม อ่าเดี๋ยวออกไปรับนะ ผมอันนี้วันที่สี่อันนี้วันที่สาม ในวันที่สามอันนี้วันที่สาม ในวันที่สอง น่าจะไม่มีแล้วนะเออไหนใครบอกให้ อ่าอ่ากดรับทั้งหมดนะ ก็เพื่อนยังอ่าสิบสามคนนะครับทุกคนใครที่อยากมีผมเป็นเพื่อนนะ ก็สามารถแอดมาได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็มีเป็นการอัปเดตนิดๆหน่อยๆนะสำหรับวันที่อ่าสิบสี่นะครับทุกคนก็ใครที่ หลงเข้ามาแล้วก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกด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 ให้ผมด้วยนะครับเออถ้าอ่ามีคำถามอะไรสอบถามนะครับก็ อ่าสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้ล่างคลิปด้วยอ่าได้นะครับทุกคนก็ อ่าไม่เหยียดกันนะครับทุกคนเออไม่มีคำเหยียบเหยียดไม่มีคำอ่าด่านะเออไม่มีคำหยาบนะทุกคนอ่าอยากให้ไอ้นี่นะเออมัน สุภาพสุภาพนะครับเพราะว่าเด็กดูเยอะนะสำหรับช่องผมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ